ทีวี 2คุณอิมเมจครับ
<laughs> บอกแล้วได้เยอะ ไม่หน่อยเชียร์ใครเชียร์อิมเมจ ให้เชียร์บักบิวหรอก
สองอันดับแรก
และคนที่สองก็คือ
สองอันดับที่โหวตมากที่สุดยังไม่ประกาศ เออ
ตกใจหมดเลย
ไอ้นี่แหละไอ้บิวนี่แหละ
ทีวี
สาม
2คุณหนุ่มครับ
เมื่อกี้มาประกาศสองไปแล้วเนี่ย ประ มันประกาศอิมเมจสองหรือสี่ งงนะเนี่ยแม่หน่อยได้ยินไหม
เออ
เลขมันไม่ตรงเหรอ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณบิวและคุณบอมด้วยนะครับสุดยอดเช่นกันนะครับ
บิวและบอม เอ้า
บิวกับบอมตกรอบ
เอ
เอาละครับเหลือเพียงแค่ 2คน
้ย
อิมเมจ
แล้วนะครับที่จะผ่านเข้าไปเป็น The Voice คนที่3ของประเทศไทยนะครับ
ลืมตัว
และผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดและได้เป็น The Voice คนที่3ของประเทศไทยก็คือ
ไอ้หนุ่ม
อิมเมจอิมเมจ อิมเมจได้ชัวร์
ไอ้หนุ่ม
ทีวี
สอง
2คุณหนุ่มครับ
อุ้ยอีหนุ่มได้
นี่ไอ้หนุ่มนะ มันใส่ซื่อ
ขอแสดงความยินดีกับคุณหนุ่มนะครับได้เป็น The Voice คนที่3ของประเทศไทยครับ
โค้ชคิมเหรอ